แม่เทียนวันออน Channel
มาต่อยไปอยู่เฉียงเฉียง
เข้าไปกดติดตามได้เนาะ
เออมาต่อยขยับไป
มานะครับ
คุณแม่ก็รำด้วยเนาะ
รำด้วยรำด้วย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาขอพรดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ปล่อยโนมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง ปล่อยโนฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
น่าจะเป็นลำแก้บนนะครับ ขอพรครับลำขอพรครับลำขอพร
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุด ท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวัสดี ไปเชิญพ่อ
เพลงนึงว่ะเพลงเดียวก็พออาจารย์พวกเธอรำจะบอกให้ฟังนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่รำนะโอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยสาธุสาธุพวกเธอรำชีวิตไม่ติด
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ทีมงาน ที่สอง โดยแม่ออฟนะคะ จากกกอกแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์เราทุกคนนะคะ มีแม่ถินแม่ออฟคุณโจแม่ละ น้องเอน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ป้าท้ายบ้านป้าฮันนี่ป้าดาแล้วก็น้อง
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
มาต่อย ให้มันอยู่หันละ
ประทับอยู่กกอก
อย่าเยกมันก็แล้วกัน
ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
มันก็อยู่สงบนิ่งอยู่แต่ว่าอย่าเหยียบหาง
ปกป้อง คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
ตั้งหน้าตั้งตามากนะคะ ช่างพง ช่างปอ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
กลัวมันใหญ่จะต้องมาช่วยกันต่อยอด
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คนมาแล้ว
ฮะ
คนมา
อันนี้เหรอ
ครับผม โอเคแล้วตีฆ้องหน่อยครับ แล้วตีฆ้อง
แม่ตีของ
โลดับตาตาสามที
เพื่อนนะครับ กองเสีย
ตาสามที
ตีฆ้องมาสามที
ตีของหน่อยค่ะตีของหน่อยค่ะ
สามทีเดี๋ยวแต่ไปดิไปดิ
อ่า
ตาสามที
เอ้ยเอ้ยโอ้โหตายแล้วขอโทษ มาผิดทางขอโทษ โอเค ตอนนี้ก็คือครบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ทุกท่านก็ รำเสร็จเรียบร้อยให้ FC คุณแม่อภรนะครับ จากฮ่องกงนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่